ในราคา 1,500 บาทเนี่ย ท่านผู้ชมว่าถูกหรือแพงหรือว่า เหมาะสมแล้วกับ
ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ อยากให้เพื่อนเห็นต้องกดแชร์ และอยากดูคลิปต่อๆไปต้องกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้เดี๋ยว จะให้มาดูช่วยกันนะครับว่า เราจะตัดต้นมะรุมนะครับ ก็คือต้นมะรุมที่เราปลูกไว้ได้ เกือบสักประมาณ 3 ปีละ แต่มันก็หักไปทีหนึ่งแล้วนะครับ แต่อันนี้เราจ้างช่างเขา มาตัดเป็นที่เขาติดไว้ใน เว็บในอินเทอร์เน็ตที่เราค้นเจอนะครับ ก็เลยจ้างแล้วเขาก็มาประเมินราคาแล้ว มาดูกันนะครับว่าราคานี้เหมาะสมหรือไม่นะครับ หรือว่าถูกไปหรือแพงไปนะครับ หรือว่าเหมาะสมแล้วนะฮะว่า ในราคาที่เราจะตัดก็คือ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท เดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่า เรา จะตัดส่วนไหนแล้วก็ตัดยังไงนะครับ ครับผมเกษตรทาวน์เฮาส์นะครับ วันนี้เรา จะเห็นว่า สมควรปลูกหรือไม่สมควรปลูกนะครับ กับต้นมะรุมนะครับ ก็ 3 ปีต้นเขาจะโตมากเลยฮะแล้วก็ เขา เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ มันจะเปราะบางมากนะครับ ซึ่ง ปีที่แล้วนะครับ โดนพายุเนาะก็หักโค่นใส่กำแพงบ้านก็คือ เสียหายไปนะครับ แล้วก็แป๊บเดียวนะครับ ก็เราก็พยายามตัดเห็นไหมฮะรอยเราตัด เราจะตัดบ่อยมากเลย แต่คือไม่มีเวลาดูแลมากเกินไปนะครับ แป๊บเดียวเขาก็โตขึ้นมาแล้วเราก็ไม่กล้าตัดนะครับ เพราะว่ากลัวว่า ยอดเขาจะไปถูกบ้านตรงข้ามนะครับ ก็เลยต้องให้ ช่าง เขามาตัดให้นะครับ เนี่ยครับเป็นไงครับ เนี่ยครับ เขาก็จะเป็นลักษณะออกอย่างเงี้ยนะครับ ในราคา 1,500 บาทนะครับ ก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะฮะ ไม่แนะนำให้ปลูกนะครับ ต้นมะรุมไว้ สำหรับคนที่มีบ้านทาวน์เฮาส์เนาะเพราะพื้นที่มันแคบ แล้วก็มะรุมมันโตเร็ว แล้วก็เป็น เนื้อมันจะอ่อนนะครับ แล้วโดนลมโดนอะไรอย่างเงี้ยก็จะ หักโค่นง่ายนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็น ต้นเขาก็ สูงได้ 2 เมตรกว่านะครับในส่วนของต้นนอกนั้นก็แตกเป็นกิ่งก้านนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ เขาก็จะเอาตัวนี้ไปทิ้งให้ด้วยนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปทิ้งให้ด้วยแล้วก็ เขาจะเก็บคือจะตัดแต่งกิ่งให้นะครับ จัดแต่งกิ่งต้นแคเล็กๆน้อยๆที่อยู่ตรงแถวๆโน้นให้นะครับก็คือตัดกิ่งที่มันไปฝั่งบ้านโน้นนะครับ เขาก็จะตัดกิ่งให้ นะครับ ตัวนี้ ก็คือในราคา 1,500 บาทนะครับ ครับผมด้านหลังก็คือเป็นต้นมะรุมที่เราจะให้ช่างเขาตัดนะครับแต่ก็คือว่า ต้องบอกก่อนเลยว่า <laughs> ไม่ตัดไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือต้นเขาโตแล้วรากเขาก็ ดันกำแพงอยู่นะครับยังไงก็คือต้องตัดแต่เพียงแต่ว่าในราคา 1,500 บาทเนี่ย ท่านผู้ชมว่าถูกหรือแพงหรือว่าเหมาะสมแล้วกับ เราที่ตัด ทิ้งไปนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ก็ปลูกได้ประมาณ3ปีนะครับก็3ปีในการปลูกแล้วก็ เราก็ไม่ค่อยรับประทานมะรุมเท่าไหร่ครับก็คือเก็บไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านแจกจ่าย ที่ออฟฟิศนะครับก็เลยคิดว่า น่าจะตัด เขาออกไปนะครับ แล้วก็เราก็ได้ต่อรองกับช่างที่เขามาประเมินราคาเขามาประเมินดูต้น เราก็ได้ต่อรองนะครับว่า 1,200 เนาะเขาก็ต่อขึ้นมาอีก ต่อรองกันนะครับก็เป็น 1,300 ในที่สุดก็ตกลงที่ 1,300 นะครับเดี๋ยววันนี้เขาจะมาตัดเราจะเก็บ เราก็จะเดี๋ยวเอาภาพมาให้ดูก็ จะเห็นการ ตัด ต้นมะรุมนะครับเดี๋ยวเราจะ รับชมภาพ ต่อไปเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราตัดต้นมะรุมไปแล้วครับนี่ก็คือ ผลผลิต จาก ที่เราตัดลงมานะครับ ก็คือเป็น เขาเรียกว่า ลูก มะรุมนั่นเองนะฮะก็คือใหญ่ๆอย่างเงี้ยฝักใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้แก่นะครับเป็น อ่อนนะครับ เพราะว่าเราหักดูแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือให้เพื่อนบ้านเขา มาเก็บเอานะครับ เดี๋ยวเราดูว่าหลังจากที่ตัดไปแล้วเรียบร้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูเลย นี่ก็เป็น ตอ มะรุมนะครับ ก็เป็นต้นขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ที่เราตัดไปจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ ก็คือรากของเขาก็จะดินก็จะโคนขึ้นมาแตกร้าวขึ้นมานะฮะแล้วก็ตรง กำแพงของเรามันก็เริ่มจะแบบ มีรอยร้าวนะครับ ก็เลยต้อง ตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ ซึ่งเราปลูก ไกลกำแพงด้วยนะครับ เพราะว่า เนื้อที่ทาวน์เฮาส์เรามันไม่มากนะครับ เราก็คิดว่าจะไม่โตขนาดนี้นะฮะก็เลยได้ปลูกไป แต่ครั้งนี้ก็คงจะไม่ปลูกแล้วครับ ครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ คิดที่จะปลูกต้นไม้ก็คิดให้ดีนะครับ เพราะว่าซื้อมาปลูกแล้วก็ต้องตัด หรือเรา เขาเรียกว่าต้องคิดไตร่ตรองให้ดีในการที่จะ ปลูกต้นไม้อะไร เพราะว่าพื้นที่เรามันเล็กนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อรอดูคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ